รอบดึกนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับซอสนี่นะครับเนาะ งามเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ พี่ครับ นี่นะครับนี่ พี่ครับ นี่ครับเห็ดปวกนะครับ จูมใหญ่ๆนะครับ ดอกใหญ่จูมใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่ผมก็สิมาบอกฟัง นี่คู่คือคู่แฝดมันนะครับนี่ คู่แฝดกันนะครับนี่ ตัวนี้อย่าเก็บเอานะครับนี่ดอกนี่อย่าเก็บเอา นี่ครับมันจะเกิดคล้ายกันนะครับ เห็นบ่ครับนี่ คือกันปั๊บเลยนะครับ นี่ อันนี้เฮ็ดกินบ่ได้นะครับ ตัวนี้เฮ็ดกินบ่ได้เด้อพี่น้องอย่าเก็บมาเด้อนี่ นี่มันต้องเอาจังซี่นะครับนี่ ผลครับผมเห็นอีกแล้ว กับจูมโอ้ยดอก ขาดออกจ่อย นี่ครับนี่ จูมใหญ่เลยนะครับนี่ สำหรับสดนี้ก็ เพียงแต่ตัวนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขุดเอามันเดึกแล้ว มาซองเห็ดนะครับมาซอง ภาษาอีสานอื่นไต่เขาเอื่นซองนะครับ ภาษากลางเอื่นซองนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่เห็ดเห็ดปวกนะครับ ตามที่ผมบอกไว้เนาะว่ามันมีคู่แฝด คู่แฝดคู่บ่แฝดนะครับ โอ้ยสิพี่น้องที่ เหยียบไปจ่อย โอ้ย ย่างไปบางหันนะครับ เตะขาดหัวขาดขาเลย โอ้แม่งงวนกินมันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับเนาะเดี๋ยวผมมันดึก เดี๋ยวผมจะขุดนะครับเนาะ สำหรับช็อตนี้ก็หยุดลงเพียงแต่เท่านี้สักก่อนเจอกันช็อตหน้านะครับ